สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2562 เป็นของชาวลัคนาราศีตุลครับ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปฟังคำทำนายขอทุกท่านเข้าตรวจสอบลัคนาราศีเกิด ได้ในเพจ SAWANG HORA โดยท่านต้องใช้วันที่เดือน ปี เวลาและจังหวัดเกิดของท่าน เข้าไปกดลิงก์และป้อนข้อมูลดังกล่าวลงไปเมื่อท่านทราบแล้วว่าตัวท่านอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคำทำนายคลิปนี้ได้เลยครับ ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2562 ของชาวลัคนาราศีตุล ดาวประจำตัวของท่านได้แก่ดาวศุกร์ช่วงต้นเดือนนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับจรอยู่ในเรือนภพศาสตร์ชาของดวงชะตา จึงเป็นเหตุให้ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงต้นเดือน ต้องมีเหตุให้นะครับต้องเดินทางบ่อยครั้ง การเดินทางของท่านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการเดินทางในระยะสั้นๆครับ อาจจะเป็นเช้าเย็นกลับ หรือไป 2 วันนะครับ นอนค้าง1คืนอะไรแบบนี้นะครับ การเดินทางของท่านมักจะมีเหตุให้ต้องนะครับ ไปคุยนะครับ เจรจากับเพื่อนของท่านครับ หรือออกไปคุยกับลูกค้าของท่านนะครับ หรือกลุ่มสังคมของท่าน เพื่อไปปรึกษาหารืออะไรบางอย่างนะครับ ในระหว่างการเดินทางนะครับ ขอแนะนำนะครับ ให้ระวังในเรื่องของปัญหายานพาหนะเสียหายนะครับ เพราะเนื่องจากครับ ดาวประจำตัวท่านครับได้ไปจรนะครับ เจอกับดาวเสาร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับ แล้วดาวประจำตัวท่านคือดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยนะครับ ไม่ถูกกันนะครับ อาจจะมีเหตุให้เกิดความเสียหายนะครับในระหว่างการเดินทาง เช่นรถเสียระหว่างการเดินทางนะครับ ดังนั้นก่อนการเดินทางขอให้ชาวลัคนาราศีตุลตรวจสอบนะครับยวดยานพาหนะของท่านให้ดีก่อนนะครับ ค่อยเดินทางไป ดาวประจำตัวท่านจะอยู่ในเรือนภพสัตชะนะครับ ไปจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวท่านก็จะเข้าสู่เรือนภพพันธุ ดังนั้นในช่วงปลายเดือนนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ มีเหตุให้ต้องไปเกี่ยวข้องนะครับ กับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ได้แก่ไม่เรื่องบ้านก็เรื่องรถนะครับ หรือเรื่องที่ดินของท่านนะครับ หรือบางท่านอาจจะต้องเข้าไปพบหาพบปะนะครับ กับญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับ เพื่อเข้าไปคุยอะไรบางอย่างกันก็ได้นะครับ เป็นช่วงระยะเวลาคือตั้งแต่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ จนถึงสิ้นเดือน ชาวลัคนาราศีตุลก็จะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ครับ ในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีตุลครับ ดาวการเงินของท่านได้แก่ดาวอังคารนะครับ ต้นเดือนนะครับ ดาวอังคารนะครับ ดาวการเงินอยู่ในเรือนภพอาริของดวงชะตานะครับ จึงเป็นเหตุให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ อาจจะต้อง มีลักษณะของการครับ หาวงเงินนะครับบางอย่างเพื่อเอามาใช้ในการทำธุรกิจหรือเอามาใช้เพื่อการใช้ส่วนตัวก็ได้นะครับคือมีเหตุให้ตัวเองต้องไปเกี่ยวข้องนะครับกับการกู้หนี้ยืมสินนะครับท่านไม่กู้เขา นะครับก็อาจจะเป็นมีคนมายืมเงินท่านได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเงินของท่านนะครับก็ต้องระมัดระวังปัญหานะครับถูก นะครับคนคิดร้ายคิดไม่ดีมาเบียดบังเอาเงินของท่านไปนะครับหรือให้ระมัดระวังปัญหาการถูกยืมเงินแล้วไม่ใช้คืนนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกับชาวลัคนาราศีตุลไว้นะครับ ต่อมานะครับ ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ดาวการเงินท่านจะย้ายเข้าสู่มาในเรือนภพปัตตนิ ซึ่งเกี่ยวข้องกับคู่ครองหุ้นส่วนนะครับดังนั้นเงินของท่านนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ให้ต้องใช้เงินนะครับเข้าไปร่วมลงทุน นะครับกับคู่หุ้นส่วนนะครับหรือท่านอาจจะได้เงินนะครับที่ใครบางคนจะมาร่วมทำธุรกิจกับท่านก็ได้นะครับเด่นมากนะครับในเรื่องนี้เพราะว่าดาวการเงินท่านเข้าสู่เรือนภพปัตตนิและเป็นเกษตราธิบดีหุ้นส่วนคู่ครองจะเด่นมากนะครับ และที่สำคัญนะครับดาวคู่หุ้นส่วนคู่ครองก็เป็นดาวดวงเดียวกับดาวการเงินก็ทำนายว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยครับ ตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับท่านจะเด่นมากในเรื่องของการได้เงินมาจากคู่ร่วมลงทุนหรือได้เงินมาจากคู่ครองท่านนะครับ ต่อมานะครับในเรือนภพการเงินของดวงชะตานะครับมีดาวพระพฤหัสนะครับอยู่ในเรือนภพการเงินดังนั้นก็เป็นเด่นเรื่องการเงินเป็นอีกเรื่องนะครับเพราะดาวพระพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนภพการเงินก็สามารถที่จะส่งเสริมให้เงินของท่านนะครับ เพิ่มพอกพูนครับเงินเยอะมากขึ้นได้ครับพระหัสอยู่เรือนภพไหนก็จะทำให้เกิดความมั่งคั่งเกิดขึ้นครับกับในเรือนภพนั้นนะครับเงินของท่านก็จึงมีเงินนะครับที่ดีนะครับ จะมาอยู่ในมือท่านได้นะครับโดยให้น้ำหนักไปที่มาจากเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมลงทุนกันครับหรือในบางท่านอาจจะได้เงินมาจากทางแฟนก็ได้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีตุล นะครับงานดาวการงานของท่านนะครับจะโดดเด่นมากเลยนะครับในวันที่ 19 กุมภาพันธ์เนื่องจากดาวการงานของท่านได้แก่ดาวจันทร์จะเกิดจันทร์เพ็ญขึ้นมานะครับในเดือนภพลาภะในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ดังนั้นต้องทำนายว่า ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ งานท่านนะครับจะสร้างลาภผลรายได้เข้าสู่ตัวท่านได้ดีมากเลยครับในวันที่จันทร์เพ็ญ นะครับประกอบกับนะครับ ในเรือนภพปุตตะนะครับก็มีดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกับดาวจันทร์ด้วยมะเร็งกันอยู่ในช่วงระยะเวลาที่จันทร์เพ็ญก็จะโดดเด่นมากนะครับดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเรือนภพสุภะนะครับ และเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับดังนั้นงานของท่านนะครับจะสร้างลาภผลได้นะครับตามที่ท่านตั้งใจมุ่งหวังไว้จะได้รับตามนั้นนะครับ หรือ งานที่ท่านเคยพลาดหวังมาหรืองานที่เป็นงานจ็อบงานเสริมบางอย่างจะสร้างรายได้รับผลให้กับตัวท่านได้ดีมากนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวดาวจันทร์ครับเพ็ญในวันที่ 19 กุมภาพันธ์แต่ดาวจันทร์ก็จะอยู่ในเรือนภพลาภะนะครับตั้งแต่ 19 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 21 กุมภาพันธ์ก็จะต้องทำนายว่า ก็เด่นทั้ง 3 วันนะครับแต่เด่นสุดคือ 19 กุมภาพันธ์ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ นะครับโชคลาภของท่านนะครับดาวโชคลาภของท่านได้แก่ดาวอาทิตย์นะครับ ในช่วงต้นเดือน ดาวลาภะของดวงชะตาท่านครับอยู่ในเรือนภพพันธุดังนั้นนะครับชาวลัคนาราศีตุลบางท่าน ถ้าทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะโดดเด่นมากนะครับท่านจะได้รับผลนะครับจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้านจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน รถยนต์แบบนี้ครับหรือบางท่านนะครับอาจจะได้ลาภนะครับมาจากการให้มาจากพ่อแม่พี่น้องของท่านนะครับหรือ ท่านนะครับอาจจะได้รับ การแบ่งปันนะครับทรัพย์สินบางอย่างมาจากญาติพี่น้องพ่อแม่ของท่านก็ได้เช่นกัน ในบางท่านนะครับถ้าอยู่ในวัยเรียนนะครับก็จะนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนได้นะครับเพราะว่าดาวลาภะเนี่ยไปอยู่ในเรือนภพพันธุก็จะเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาของท่านด้วยเช่นกัน ต่อมานะครับดาวลาภะของท่านนะครับจะย้ายเข้าสู่เรือนภพ ปุตตะนะครับตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงสิ้นเดือน ลาภะเข้าปุตตะนะครับ งวดลอตเตอรี่นะครับช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เด่นมากนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลถ้าหากชอบลุ้นชอบเสี่ยงนะครับ ก็สามารถนะครับซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลได้นะครับในงวดกลางเดือนนะครับเพราะลาภะเข้าปุตตะก็แปลว่าท่าน จะได้ลาภลอยนะครับอันนี้เด่นมากนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่ต้องเตือนชาวลัคนาราศีตุลได้แก่ กรณีที่ท่านยังคงมีดาวเสาร์อยู่ในเรือนภพศาสตร์ชะนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยอยู่เรือนภพใดก็สร้างปัญหาให้กับเรือนภพนั้นและดาวเสาร์ก็ยังคงเล็งไปที่ เรือนภพสุภาของดวงชะตาด้วยนะครับดังนั้นปัญหา ท่านต้องระวังคือเพื่อนของท่านจะมีคนดีและไม่ดีนะครับแต่ทีนี้คนที่ไม่ดีเนี่ยนะครับอาจจะมาสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นตัวท่านได้บ่อยครั้ง หรือจะมาทำให้ตัวท่านนั้นนะครับ มีเหตุประสบเหตุบางอย่างนะครับในช่วงที่ท่านนะครับกำลังมีความสุขอยู่ดีก็จะมีเพื่อนบางคนเนี่ยมานำความทุกข์ให้กับตัวท่านได้นะครับต้องระมัดระวังประกอบกับราหูยังคงอยู่ในเรือนภพกรรมะหรือการงานนะครับเรื่องงานของท่านก็อาจจะยังคงมีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นอยู่นะครับมีความเปลี่ยนแปลงให้ต้องแก้ไขนะครับเกิดขึ้นในงานของท่านแต่ให้ท่านจำไว้เลยว่าราหูนะครับจะย้ายนะครับในช่วงเดือนมีนาคมต้นเดือนดังนั้นนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับถ้าเจอปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานก็ขอให้ท่านแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับและเมื่อถึงเดือนตอนมีนาคมนะครับราหูจะย้ายออกจากเรื่องการงานครับปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงานก็จะเบาบางลงไปเองนะครับ สำหรับนะครับชาวลัคนาราศีตุลท่านใดนะครับ ต้องการนะครับ ทำ พิธีกรรมนะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ การขอเงินจากพระจันทร์ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดำเนินการพิธีกรรมนี้ได้ในวันที่5กุมภาพันธ์นะครับ พิธีกรรมนี้ทำง่ายมากเลยครับขอให้ชาวลัคนาราศีตุล กดเงินสดนะครับนำมาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ในวันที่5กุมภาพันธ์ แล้วก็รูดซิปปิดไว้ให้แน่นนะครับใส่เยอะเท่าไหร่ได้ตามที่ท่านมีเลยนะครับเมื่อท่านใส่ เงินเต็มกระเป๋าแล้วนะครับแล้วรูดซิปปิดไว้แล้วนะครับเมื่อถึงตอนเช้าของวันที่5กุมภาพันธ์ขอให้ท่านเข้าไปตักบาตรทำบุญนะครับแล้วก็อธิษฐานขอเงินขอพรขอโชคขอลาภจากพระจันทร์มาสู่ ให้มาอยู่ในกระเป๋าใบนี้นะครับเมื่อท่านขอพรเสร็จแล้วจำไว้เลยว่าท่านต้องห้ามใช้เงินครับในกระเป๋าสตางค์ใบนี้เลย หากท่านใดต้องใช้หนี้ชำระหนี้ในวันที่5กุมภาพันธ์ขอให้หลีกเลี่ยงนะครับ เราควรต้องเลื่อนในวันที่5กุมภาพันธ์ห้าม หยิบเงินใช้หนี้นะครับห้ามหยิบเงินจากในกระเป๋าออกมานะครับและที่สำคัญก็คือ ท่านใดนะครับต้องใช้เงินนะครับในระหว่างวันนะครับขอให้ท่านแยกเงินที่จะต้องใช้เนี่ยต่างหากออกมาเลยนะครับอย่าไปใช้เงินในกระเป๋าเด็ดขาด พิธีกรรมนี้จะเสร็จสิ้นก็ต่อเมื่อถึงเช้าวันที่6กุมภาพันธ์ครับ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นแล้วพิธีกรรมนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ แต่เนื่องจากนะครับวันที่5กุมภาพันธ์ก็เป็นวันจันทร์ดับด้วยก็ต้องเตือนชาวลัคนาราศีตุลไว้ว่านะครับหากท่านนะครับ คุยกับญาติพี่น้องของท่านได้นะครับหรือพ่อแม่ของท่าน วันที่5กุมภาพันธ์ขอให้พวกเขาเตือนพวกเขานะครับ ว่าอย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเด็ดขาดนะครับเพราะเหตุการณ์จันทร์ดับที่จะเกิดขึ้นในเรือนภพพันธุอาจจะมีเรื่องสะเทือนใจนะครับ มาจากญาติพี่น้องพ่อแม่ของท่านก็ได้นะครับ เรื่องการดูแลสุขภาพของพ่อแม่ญาติพี่น้องท่านก็ดีนะครับก็ขอให้เตือนครับให้ระมัดระวังสุขภาพกันให้ดี ครับท่านใดมีญาติสูงวัยนะครับ หรือพ่อแม่นะครับที่สูงวัยก็ขอให้ดูแลกันให้ดีครับเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นครับที่นะครับ ต้องเตือนไว้เพราะเป็นเกิดจันดับขึ้นมาครับในเรือนภพพันธุก็จะต้องเตือนในสิ่งที่ผมได้เตือนไปแล้วนั่นเองครับ ช่อง SAWANG HORA ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอด ท่านใดต้องการติดต่อดูดวงการส่วนตัวครับขอให้ติดต่อมาที่เบอร์โทร 063-528-9888 ท่านใดใช้โปรแกรม LINE นะครับขอให้ทักมาที่ LINE ID SW456 ท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับขอให้เข้าไปดูได้ในเพจ SAWANG HORA ช่อง SAWANG HORA ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอขอบคุณทุกท่านครับ